เลี้ยง
ไปหกห้าของพี่ไหมหรือว่าไม่ทำ
อ๋อมี
เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็
เมื่อกี้มีคนสี่หกมีสี่หกห้าปะ
เออ
พี่กาย
สู้ๆทุกคน
ใช่พี่กายดัน
เธอกินข้าวหรือยัง
ยี่สิบสี่หน้าอะไรเยอะ
กินแล้ว
จบนี่เดี๋ยวเราไปเก็บเศษ ddn กันเนาะระหว่างรอสี่ทุ่ม
ได้
ฟิสิกส์
ต้นมะพร้าวเตี้ยเตี้ย
ใช้ไลฟ์สตรีมจากฟิสิกส์ตัวน้อย ที่อู้งานทุกรอบ
เอาไป
เฮ้ยน้องการรับดีจะตาย
วี
กดเต่าด้วย
วีซับดีจนทีมตายหมดด้วยแหละ
ไม่จริงนั่งนั่งฟังตลอดต้องหิ้ว
ไม่ไปว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยฮิวเลยนะครับวางแล้วครับ
อุ้ย reset เดี๋ยวเลยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวน้องเก็บไว้จริงแล้วก็ reset ต่อ
อยู่ได้
โอ้แหวกมาก
เดฟู
โอ้ยทำไมทำไมมันแหลกอย่างนี้โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแหลกหายเลย
ผ่านเราไปเล่นไปเล่นบอลลาฟะลาวาเล่นกันนะจังหวะ
พี่ก็ไม่ได้อยากเล่นหรอกแต่มันแหลกแหลกขนาดนี้อ่ะ
แต่จริง
โอ้คอมโบไม่ได้ไม่นะ
อารวาสยัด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 อี
ใครได้สั่งไว้ชีวิตวิสี่เปอร์
เว้ยศูนย์จุดเจ็ดไม่ได้ทำอะไรเลย มาทำไมเนี่ยฟิสิกส์มาทำไม
เฮ้ย
นั่ง
เอามือมาตีเดี๋ยวนี้เลย
แดงตอนนี้ต้องให้ที่หนึ่งแน่นะ
อ่ะท็อปอ่ะท็อปมาแล้วโอเค
ไป
ตามเลย
แมงป่องก่อนเลยไหมเอาไง
ไปแมงป่องเหรอเอาแมงป่องก็เอาไง
เอาเอา
ไปไปตีกันหมดแล้วเนี่ย
เออไปเป็นตีเป็น
ถาม
อาแจ็ควันหลังอย่าพูดอย่างนี้นะทุกคนถึงหน้าวัด
ไม่พี่อยากจะเอาเมนติไว้ตัวสุดท้ายไง
อ๋อจากคุณจ้อยสุขาว่างั้น
เออ
อ๋อแก้เคล็ด
เกมมันต้องค่อยๆเก็บ
ก็ได้ ยืนเฉยๆมั่งก็ได้
แมว
โอ้โห
เอา damage ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ว่าอยู่ทำไมแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เต็มนี่หว่า
คิวใหญ่ไปแล้ว
ก็เปิด
ก็ปิดไปแล้วนี่ทำไมยังเห็นเอฟเฟกต์อะไรอยู่อ่ะ
เอฟเฟกต์ของ skill ไหนอะ
ไม่ไอ้มูนะพี่เห็นอยู่แล้วแต่คนอื่นอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำไมมันคิวใหญ่ไปแล้วนะ ไว้อีกสิบวิ
โอ้ย
ไม่ต้องมามั่งแหละ
โอ้ย
มีทั้งซีมีทั้งกินเจดมีทั้งอะไรไม่ไง
ใครจะกดหนูกดเองก็ได้หนูกดเอง
ปิ้ว นิทานอีฟโอ้โห
ไม่นะ
ของเมดไฟ
ไม่นะ
มัน
ได้อะไรอะได้ซูเหรอ
เอ่อ หูหูครับหู
โอเค
ได้หู
เอา
แถว
เสียใจด้วย
ไม่ได้อีกเหรอนี่กูลงมากี่อาทิตย์แล้ววันนี้แต่สัปดาห์แรกกับสัปดาห์นี้ไม่เคยได้อะไรเลย
โหน้องก็ไม่เคยได้ตาแจ๊ก
โอ้จริง
กด
เสียใจ เสียใจจริง
ประชดประชด
ใจเหมือนกันเนาะกะทิเนาะ
จริง
เอ้พี่แจ็คเดี๋ยวมันมีสตอมตอนที่ว่าขึ้นดอกพี่ลองแทงดูดิว่าพี่พี่คิดว่าแทงได้ไหม
ๆไม่ได้ไม่ไหวลองแล้ว
ทำไม
ลองแล้ว
ดีเป็นใจเย็นดิ
พี่
ต่อ
ผมจะบอกให้นะว่าผมยังตายเลยพี่ ตอนนั้นอะ เลือดผม หกสิบ เอ็ม ดี เป็น เอ็ม เดฟตัน โดนทีเดียวเลือดเต็มตาย
รอบนี้ พี เอ็ม เดฟไม่ตันไง
ไม่เอาอยู่ห่างๆอย่างไรห่วง
ที่ผมจะพูดก็คือ
ทำไม damage
มันก็ตาย
แรงขนาดนี้ หนูกดเอง
อือเปิดไปโหลด
งงเง
นี่ ดูทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะพอตัวเองไม่ได้กดแล้วคนอื่นก็ไม่ได้
นิทานขอกดบ้างนิทานอยากกด
นี่ไง
กด
นิทานอยากกดคนอู้อยากกดของ
ใช่เราตีกันแรงเกิน
ที่เดิมเหรอครับที่เดิมเหรอ
ที่เดิมค่ะ
เนี่ย
ที่เดิมนะ
จะโพวกดีไหมนะไม่ดีกว่าขี้เกียจ
มุงแงกดคุณดาวอีธาน
เออพี่บอกไปสัปดาห์ที่แล้วนี่หว่าว่าจะไม่โพวก
โมดาว
เอล ไม่นะ นั่นไง แครี่กินไปแล้วมันไง โอ้
ส่งหอคอยเลย
โอ้โอ้ยแหลกแหลกแท้ แหลกแท้ ดูเฉยๆก็ยังแหลก
คำสาป
เกมอื่นไม่แหลกนะมันมาตอนนี้แบบ แหลกอยู่เกมเดียว
เนี่ยรอหกหกบิดอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเอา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 โดนอะไรเอาเอาโดนอะไรเอาพายุมาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็น
มันมันติดที่พื้น
เออพายุไม่มี
ผมเห็นที่พื้น
เนี่ยพายุ
ผมก็สงสัยอยู่ว่าเมื่อกี้พื้นมันแตกอยู่นิดหน่อยๆผมไม่เห็น
อ่ะน้องน้ำว่าไปแล้วอ่ะพี่การ
ล้างได้อ๋อล้างไม่ได้ล้างไม่ได้
แตกหมดยังแตกหมด
ยัดเลยยัดเลย
โอ้แตกหมดแล้ว
จบแล้วยัดเลย ในที่มีแต่ damage อะไม่มี sup ละจังหวะนี้ดู
ใครหิวข้าวบอกมานะตีกันขนาดเนี้ย
นั่นดิไม่ต้องทำเพื่อน้องขนาดนั้นก็ได้นะพี่
เฮอร์เมดเฮอร์เมดหิวข้าว
damage โคตรล้น
น้องเปิดน้องเปิดอีกครั้งเปิดมุงเง
พี่หนึ่งกดเดี๋ยวพี่หนึ่งกดพี่หนึ่งกด
โอโอเค มีคนลื่นลั่นวาจา
เย่
แมวมุงเง
อย่าตายนะ สู้
เติมโค้ดรอแล้วกัน
อาทิตย์ที่แล้วเป็นยังไงครับ
ๆดีที่เราบันเทิงไปหน่อย
สัปดาห์นี้ไม่ provoke ดีกว่าเนาะ
พลังความหิวก็งี้แหละชนะทุกอย่าง
แจ๊ค
เฮ้ยไม่เป็นไรถ้าตาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้มันก็ไม่หันไปไหนหรอกนะ
นั่นเขาเรียกว่า skill power ตัวไม่ต้อง
โดด
มุงเงมุงเงแหลกมากมุงเงคน
อุ้ยนิทานขอโทษ
อุ้ยน้องไม่โดนนะพี่
แต่พี่โดนว่ะ
<laughs> เดี๋ยวอ่าโดนกันเยอะๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บคิวเอ็กน้องติดอยู่เป็นแบบมุงเงหนอนด้านหน้า
ข้างหน้า
โอ้ย
นิทานระวังนิทานระวัง
อุ้ยด้านข้างพอดีเลย
เอา super save แล้วตอนนี้
ด้านหนังโอ้ยช่างเถอะโอ้ตกใจ skill เดี๋ยว
เอสเอเอสเอ
คดีตัว
หนูหม้อแกง
หนูหม้อแกงว่ะ
พี่หนึ่งไปเล่นแทงไป
บอกแล้วว่าให้รีเป็นเดทรอยไม่เชื่อ
แล้วก็จะไปตามคนอื่นแทนทีเนี้ย
โอ้โหโอ้โหไหลไม่หยุดเลยเลือดบอสเกี่ยวกาดมาจากไหน
โดด
เออมันจบซ้อมไปแล้วตั้งหนึ่ง
เว็บข้าง
แมวแมวออกไม่ทันมุงเง
น้อง
บิน
กินข้าวกับอะไรอ่ะ
รวมรวมรวม
บอสบินตรง
มุงเงโอ้ย
ผมบอกแล้วบอสบินตรง เมื่อกี้
อะไรเหรอ
ใครจะฆาตกรรมฟิสิกส์สารภาพมา
น้องโดนไอ้นี่
อะไรใครฆาตกรรม
โดน
พี่ไม่รู้นะพี่อยู่ด้านหลังนะอยู่ด้านหลังสุดนะ
เว็บเว็บเว็บข้าง
โอ้เลือดเกือบตายสามสองเอ็มไม่ได้มี ไม่ได้ตัวหนาขนาดนั้นนะ
แฟตหรือเปล่าไม่ทำซ้ายเสา
อ่ะตาตาตา
เสาเสา
เสา
โอ้ยฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มี
skill skill เลยพี่แตะชัว
มีข้างหลังมีคนตีไหมวะเนี่ยข้างหน้าตรงนี้
เดี๋ยวอีจานติดโอ้ยติดอะไรเนี่ย
ติด
ได้อยู่
ติดหัวพี่
ระวังหาง
พี่ฟอนให้แล้วก็จะกลับไปที่เดิมอ่าเอดีซ้อม
มีซ้อม
อ่าเบอร์เซอร์หลบด้วยเบอร์เซอร์
แฟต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 
หันหน้า
แมวแมวแมวโอ้โอ้ยแหลกอุ้ยหาง
หาง
บิน
บินอีกแล้วรวม
บินห้า
อยู่กับพีทปลอดภัยเนี่ยเดินช้าๆพีทช้าๆโอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเขียวหลังวาบเลย
พีทนี่หาย
เฮ้ยติดเดี๋ยว
ซ้อมนะ
เฮ้ยได
อ้าว
ไดมีศพเลยว่ะ
ได้มันแรงไม่แรงตรงไหนพี่ติดเบอร์เซอร์อีก
เว็บเว็บข้าง
แมวอ้าย
อ๋อเบอร์เซอร์หมดพอดีไม่มีปัญหา
โอ้ย
ชีวิต support ช่างลำบากจริง
แตกนะ
เอานี่มึงดูอยู่
ตัว
อี
อายุติดหัว
มึงไม่ดูนี่
ๆอ่ะไม่ได้
หัวฝั่งนู้นหัวฝั่งนู้นหัวฝั่งนู้น
ฟังจาก react เอา
เฮอร์เมด
เข้ามาดูแต่จะรู้
ได้บับอ่ะ
รอบนี้ไม่มาหัวฝั่งเดียว
อยู่ไหนวะเอาเอาบัฟคูดาวกับไฟนอลไปก่อน
เฮ้ยไม่นะ ไม่นะ
ทัน
อุ้ย
อันนี้ตายไปสาม
เอาห้าเปอร์เซ็นต์ไปด้วยมูดาเมจห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ทำไมเจาะเกาะไม่โดนเลยวะ
อ๋อ โดนทับหมดพี่
ห่างนะห่างนะ
ไม่มันเป็นเจาะเกาะส่วนตัวเลยนะ
โดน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 ทับเหมือนไม่เกี่ยวกัน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนของพี่ไม่โดน แต่พี่กดเจาะเกาะไม่โดนเฉยๆแม่ง skill มันพลาด
แล้ว
บิน
รวม
ไม่รู้ ไปนู่นแล้วกัน
เดิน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 
อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยไอ้
ตรงนั้นโดนนะพี่ พี่ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะโดนนะผมบอกไว้เลย
ท้าทายอำนาจมืด
โอเค ผมบอกแล้วถ้าพี่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะโดนนะเพราะมันตรงนั้นน่ะมันจะเสี่ยวอีกด้านหนึ่ง
อ่ะ
เอดีสตอม
เอ่อ berserk หลบด้วยหลบด้วย berserk นั่นแหละ berserk อยู่ในทัศนะเอ้ยสถานะ berserk
ไอ้ไอ้เบอร์เซอร์กับพี่รู้แต่พี่ออกไม่ได้
เฮ้ยพี่ยังรับได้พี่ไม่พี่ไม่มีปัญหาแล้วไอ้คุณตัว damage
อู้ตกใจหมด โอ้ยโอ้ยล้าง buff เพิ่งล้างไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเวลานอกล้าง buff อีก เจ็ดวิ
ไปล้าง buff ที่เดียว โอ้ยเต็ม
ล้าง buff ล้าง buff แล้ว โอ้ยหนอนชาเขียว ตารามตาย อุ้ยได้พอดี
บิน
บิน
เมียว
บินอยู่ตรงเนี้ยรอด
เดินเดิน เดินเดิน
เอี้ยวอ้าย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อยู่ตรงเนี้ยรอด บอสบินตรงไหนตรงนั้นแหละมันจะรอด มันจะเฉียวอีกด้านหนึ่ง
ไม่ประเด็นไม่ใช่ตรงนั้น พี่อะ
อีตา
ไอ้กีดอะ วิมัน
เอาอะ
หมุนหาใคร
มีคนฮีโร่ skill อะ
มีไหมน่ะ
ทันไหมทันทันทัน
โอ้ยติดพิติกอ้ายออกไม่ทัน คิวใหญ่ไปแล้ว
ยัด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 โดน
ท่านขอเปิดกล่องสุดท้าย
ได้จ้า
โอ้ยโดนหนอนเรียบร้อยเรียบร้อยหนอนกิน
แค่
ลง
หัว หัว
หัวเมตไป
อืมไม่ทันพี่เก็บฮีโร่ skill เก็บฮีโร่ skill เก็บฮีโร่ skill อย่าเกิดไม่ทันทันเหรอ
ไปดีกว่า
ทันเหรอทัน
มันต่ำกว่าห้าสิบแล้วไง ไหลอยู่แล้ว damage
นึกว่าไม่ทัน เหมือนรอบที่แล้วเดี๋ยวนะพายุใครวะ
เดี๋ยวพายุที่มันต้องมาอยู่ตรงไหนครับ
ไม่มันเดินเดินเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเมื่อกี้เดินเดิน
ใช่เดินรอบนอก
แต่เมื่อกี้เดินมาผ่านข้างๆฟิสิกส์พอดีเห็นอยู่
ล้มนะ โดด
แอ๊ะ
เฮ้ยไม่เข้าเลยพี่
มีฟอร์สอยู่
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหเอาหน้า
เหลือหกนาที
วิ่งไปโดนเป่าหน้าเต็มๆเลย
เดี๋ยวเจอกันอีกทีสี่ทุ่มกว่าๆนะ สักสี่ทุ่มยี่สิบก็ได้
มี มีคนหิวข้าวหนักกว่านิทาน ไม่นะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ดีเห็นเขารีบจบมังกรเลยอ่ะ
แว่นแว่นปลด
ไม่มีแว่น
อืมเมจิกแวน